สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาแนะนำการปลูกหรือว่าการขยายพันธุ์หัวกระชายนะคะ ซึ่งหัวกระชายในช่วงนี้จะเป็นพืชที่ฮิตและก็ฮอตมากๆค่ะ อันนี้เป็นหัวกระชายที่ขุดมานะคะ ซึ่งเวลาเราเจอเนี่ยใน เวลาในตลาดเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้ ตรงนี้ไม่ได้ใช้ปลูกนะคะ ไปสำหรับทำอาหารนะคะ นี่เราก็ หักออกนะคะ อ่า นะคะ เก็บไว้ทำอาหารได้ ส่วนที่ใช้ปลูกก็จะเป็นเหง้าของมันนะคะ หัวกระชายเนี่ยเป็นพืชที่ ดูลักษณะนิสัยมันแล้วนะคะ มันจะเป็นพืชที่ ชอบ ดินร่วนปนทรายนะคะ นี้ ที่เป็นนิ้วทั้งหมดนี้ใช้ประกอบอาหารค่ะ ส่วนที่เป็นเหง้าตรงนี้เราก็ใช้ ในการขยายพันธุ์นะคะ ทีนี้ดินนะคะมาดูกันนะคะดินนะเวลาเราผสมดินเนี่ยเราก็จะใช้แกลบนะคะ แล้วก็ใช้ขี้วัวแล้วก็ใช้ดินร่วนผสมดินทรายทำยังไงก็ได้ค่ะก็คือให้ดินในกระถางที่เราจะปลูกเนี่ยมันเป็นดินโปร่งนะคะ หัวของมันจะได้ งอกลงไปข้างล่างนะคะทีนี้กระถางที่เราจะใช้ปลูกนะคะควรจะกระถางที่มันมี ความลึกสักนิดนึงนะคะอ่าเราก็กะดูประมาณนี้นะคะ นะเพราะว่าหัวกระชายจะต้อง งอกลงไปข้างล่างนะคะทีนี้เวลา เวลาเราจะปลูกเนี่ยเราก็ รดน้ำให้ดินมันชุ่มๆสักนิดก่อนนะคะ แล้วก็ เราก็ฝังหัวกระชายไว้นะคะ ไม่ต้องฝังให้ลึกมากนะคะ สักสองสามวันมันก็จะมี หน่อเล็กๆขึ้นมานะคะ ดินกลบๆให้มิดนะคะ แล้วก็รดน้ำซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เติมดินสักนิดนึงถ้าหัวอันไหนมันโผล่มานะคะ ทีนี้เมื่อเราปลูกเสร็จเนี่ยเราก็ยก กระถางที่เราใช้ปลูกกระชายเนี่ยวางใต้ต้นไม้ร่มๆก่อนนะคะเพราะว่าลักษณะของมันจะไม่ชอบแดดแรงนะคะมันจะขึ้นได้ดีหรือโตได้งามใน ใต้ร่มไม้นะคะแล้วก็มันจะขึ้นได้ง่ายในช่วงฤดูฝนแต่ว่าถ้าเราอยากจะปลูกช่วงนี้เราก็ปลูกได้นะคะมันรดน้ำเช้านะคะเช้าอย่างเดียวก็พอค่ะถ้ารดมากเกินไปเดี๋ยวมันก็แฉะแล้วก็เหง้ามันก็จะเปื่อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ